พามาเบิ่งที่ทิ้งขยะในหมู่บ้านของแม่ไหย่น้อยนะคะ พ่อไหย่จะมาทิ้งหนังสือพิมพ์ แด่เลย ที่หนึ่ง เขาสิแบ่งไว้เดี๋ยวแม่น้อยจะพาลงไปเบิ่งนะคะ เอาหนังสือพิมพ์มาทิ้ง เขาเฮ็ดหม้องนี้ให้เป็นที่ทิ้ง นี่คือร้านอาหารของแม่ไหย่น้อยที่เฮ็ดงานนะคะ ตึกที่เห็นนั่นคือตึกแม่น้อยบ้านแม่น้อยนะคะ เหลืองๆนั่นคือร้านอาหารที่แม่น้อยเฮ็ดงานเห็นบ่แล้วมันติดกันนะคะ เห็นบ่คะ อพาร์ตเมนต์ที่แนมเห็นขาวๆนั่นกับตึกเหลืองๆเนี่ยค่ะหม้องทิ้งพ่อไหย่ทิ้งหนังสือพิมพ์นะคะเอาหนังสือพิมพ์มาทิ้ง เขาจะเขียนไว้ว่าหนังสือพิมพ์ tidning อ่ะคือพวกหนังสือต่างๆนะคะส่วนตรงนี้ก็ทิ้งลังแข็งพวกกล่องนมนะคะ พวกจังเสีย เขาจะบอกไว้เลยอันไหนห้ามทิ้งแน่นี่อันไหนทิ้งได้นะคะ นี่คือพวกกล่องพวกกล่องต่างๆกล่องนมทิ้งนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกเศษ ซัมมะปิ ซัมมะปิก็คือพวกพลาสติกพวกกล่องพวกกันที่เขากินนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เขาจะให้รูปเขาเลยเห็นไหมคะถ้ามันหล่นก็ให้วางไว้ข้างๆเดี๋ยวรถเขามาเก็บเอานะคะ คันบ้านเฮาก็สั่งกิโลขาย แต่อยู่นี่เขาเอามาทิ้งนะคะ มาตรงนี้ก็จะเป็น พวก กระป๋องอะค่ะ พวกเศษกระป๋องเนี่ย พวกกระป๋องที่เขาเปิด พวกกระป๋องเบียร์กระป๋องต่างๆนะคะ ไปนี่ก็พวกหลอดไฟปลั๊กไฟฟ้า นะคะ มันจะมีปล่องให้ทิ้งแต่ตรงนี้ก็จะเป็นทิ้งพวกขวดแก้ว ขวดแก้ว กระป๋องแก้วต่างๆเนาะค่ะ เสร็จแล้วแม่น้อยก็จะพากันไป เยี่ยมแม่ใหญ่วีวีแล้วก็สิเอาถั่วงอกไปให้เล่านะคะ เราไปโรงพยาบาลมาเมื่อวานนี้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ขึ้นรถแล้วนะจ๊ะพร้อมที่จะไปนะคะ เออ มันเต็มไปหมดไปไงเป็นไงวะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะจ๊ะได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ